กันก็คือหมูที่คุณกันมักก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยนะคะวุ้นเส้นเข้ามาก็ ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิเอามาค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ขนอแล้วก็รากผักชีค่ะต้องกินกับผักเยอะๆเลยจ้า คู่กับลายคู่กับปลาทูไก่ ไข่ทอดชะอมนะคะฝีมือคุณกันอีกแล้วจ้ากันก็คือหมูที่คุณกันมักก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยนะคะวุ้นเส้นเข้ามาก็ ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิเอามาค่ะต้องกินกับผักเยอะๆเลยจ้า คู่กับลายคู่กับปลาทูไก่ ไข่ทอดชะอมนะคะฝีมือคุณกันอีกแล้วจ้าวิธีการทำนะคะเฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรคุณกันบ่มีหยังหลายนะคะไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ แต่มื้อนี้คุณกันมีเมนู2เมนูเด้อค่ะกันก็คือหมูที่คุณกันมักก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยนะคะวุ้นเส้นเข้ามาก็ ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิเอามาที่กะลาขึ้นฉ่าย กระเทียมนะคะมีความหอมนะคะ ใส่มะระที่ยัดใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเดือดๆนะคะก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับวิธีการทำนะคะเฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรคุณกันบ่มีหยังหลายนะคะไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ แต่มื้อนี้คุณกันมีเมนู2เมนูเด้อค่ะกันก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับ
จืดมะระ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอมทำง่ายๆเองค่ะพี่น้องคอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮาเสมอเลยจ้ะ
น้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกระหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณกันก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับ เดี๋ยวเขาต้มจนมาเปื่อยจนมาหอมเลยนะคะ แซ่บค่ะ
แกง เจอกันคลิปหน้านะคะ
ใส่กับที่คุณกันต้มไอ้ความขมออกขมออกนะคะของมะระเดี๋ยวลองไปแกงจืดกันจ้ะ ยัดใส่พร้อมจะไปแกงจืดแล้ว
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ใส่กับที่คุณกันต้มไอ้ความขมออกขมออกนะคะของมะระเดี๋ยวลองไปแกงจืดกันจ้ะ ยัดใส่พร้อมจะไปแกงจืดแล้ว
คุณกัดมาทำกับข้าวคุณแก่งกระโลงการทำกับข้าวนะคะถ้าไพ่มาคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันนะคะเป็นกำลังใจให้คุณกันมือใหม่น้ำเนเด้อจ้า
น้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกะหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณ แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมหอมอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิกน้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกะหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณ
คุณกันมักทำกับข้าวคุณกันก็ลงการทำกับข้าวนะคะ ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกันมือใหม่นำเด้อจ้า
แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมหอมอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิร์ก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับที่กะลาขึ้นฉ่าย กระเทียมนะคะมีความหอมนะคะ ใส่มะระที่ยัดใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเดือดๆนะคะกันก็คือหมูที่คุณกันมักก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยนะคะวุ้นเส้นเข้ามาก็ ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิเอามาค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ขนอแล้วก็รากผักชี แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมหอมอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิกค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ขนอแล้วก็รากผักชี
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ขนอแล้วก็รากผักชี
จืดมะระ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอมทำง่ายๆเองค่ะ พี่น้อง คอนเทนต์ยืนรอบตัวเฮาเสมอเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จืดมะระ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอมทำง่ายๆเองค่ะ พี่น้อง คอนเทนต์ยืนรอบตัวเฮาเสมอเลยจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
น้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกะหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณ แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมหอมอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิร์ก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับกันก็คือหมูที่คุณกันมักก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยนะคะวุ้นเส้นเข้ามาก็ ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิเอามาก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับค่ะต้องกินกับผักเยอะๆเลยจ้า คู่กับลายคู่กับปลาทูไก่ ไข่ทอดชะอมนะคะฝีมือคุณกันอีกแล้วจ้า ใส่กับที่คุณกันต้มไอ้ความขมออกขมออกนะคะของมะระเดี๋ยวลองไปแกงจืดกันจ้ะ ยัดใส่พร้อมจะไปแกงจืดแล้ว
เจอกันคลิปหน้านะคะ จืดมะระ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอมทำง่ายๆเองค่ะ พี่น้อง คอนเทนต์ยืนรอบตัวเฮาเสมอเลยจ้ะคุณกัดมักทำกับข้าวคุณกันกระลงการทำกับข้าวนะคะ ถ้าไผมาคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกันมือใหม่น้ำเด้อจ้า
ค่ะต้องกินกับผักเยอะๆเลยจ้า คู่กับลายคู่กับปลาทูไก่ ไข่ทอดชะอมนะคะฝีมือคุณกันอีกแล้วจ้า
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เบิ่งวิธีการทำนะคะเฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรคุณกันบ่มีหยังหลายนะคะไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ แต่มื้อนี้คุณกันมีเมนู2เมนูเด้อค่ะที่กะลาขึ้นฉ่าย กระเทียมนะคะมีความหอมนะคะ ใส่มะระที่ยัดใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเดือดๆนะคะ แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมๆอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิกค่ะ หม้อเดือดแล้วใส่ข้าวนอแล้วก็รากผักชีค่ะต้องกินกับผักเยอะๆเลยจ้า คู่กับลายคู่กับปลาทูไก่ ไข่ทอดชะอมนะคะฝีมือคุณกันอีกแล้วจ้าเรื่องวิธีการทำนะคะเฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรคุณกันบ่มีหยังหลายนะคะไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ แต่มื้อนี้คุณกันมีเมนู2เมนูเด้อค่ะกันก่อนค่ะไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ไปทำวิธีทำต้มจืดกันเมนูแกงจืดแล้วก็ต้องคู่กับน้ำพริกกะปินะคะ ดูกันค่ะ น้ำพริกกะปินะคะนี่นะเมนูแกงจืดแล้วก็ต้องคู่กับน้ำพริกกะปินะคะ ดูกันค่ะ น้ำพริกกะปินะคะนี่นะกันก่อนค่ะไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับน้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกระหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณน้ำเกลือไปก่อนนะคะ เอาความขมออกนิดหน่อยก่อนนะคะ หมูคุณกันกระหมักไว้เลยนะคะเฮาก็เฮ็ดง่ายๆเลยค่ะกับข้าวคุณเป็นวิธีการทำนะคะเฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรคุณกันบ่มีหยังหลายนะคะไปเบิ่งวิธีการทำนะคะ แต่มื้อนี้คุณกันมีเมนู2เมนูเด้อค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมๆอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณกันสิพาไปเบิ่งก่อนค่ะไป เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับที่คุณกันต้มไอ้ความขมออกขมออกนะคะ ของมะระเดี๋ยวลองไปแกงจืดกันจ้ะ ยัดใส่พร้อมจะไปแกงจืดแล้วก่อนค่ะปะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำแกงจืดมะระมะระจะขมนะคะ คุณกันก็จะต้มใส่กับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณกันมาทำกับข้าวคุณกันกระลงการทำกับข้าวนะคะ ถ้าไผมาคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามคุณกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณกันมือใหม่น้ำเด้อจ้า
มากินข้าวด้วยกันนะคะ ไปทำวิธีทำต้มจืดกัน
จืดมะระ น้ำพริกกะปิ ไข่ทอดชะอมทำง่ายๆเองค่ะ พี่น้อง คอนเทนต์ยืนรอบตัวเฮาเสมอเลยจ้ะ
เมนูแกงจืดแล้วก็ต้องคู่กับน้ำพริกกะปินะคะ ดูกันค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ นี่นะคะ แกงจืดมะระยัดไส้หมู หอมหอมอร่อยอร่อยมีประโยชน์พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณ